นั้นก็ฝากเตือนประชาชนด้วยนะครับ อย่าไปหลงเชื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ ท่านไปฉีดวัคซีนนะครับ ก็สามารถป้องกันโรคได้ แล้วตอนนี้วัคซีนเนี่ยก็มีครบแพร่หลาย มีทุก item ที่ท่านต้องการนะครับ แล้วก็เปิด walk in ด้วยนะครับ นั้นก็อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะฝากเตือนนะครับครับ
เห็นในภาพอะครับมีตู้เย็นที่เขาใช้แช่เลือดแช่ปัสสาวะอะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างเงี้ยมันมันถือว่าเป็นเป็นตู้แช่ธรรมดาที่ไม่ถูก
เอ่อปกติเนี่ยพวกจะเก็บพวกนี้มันจะต้อง control เรื่องความเย็นนะครับ ที่เขาเรียกว่ามีเครื่องมอนิเตอร์ต่างๆอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้ต้องมีความรู้พอสมควรเดี๋ยวมีภาพนะครับเชิญนะครับ ว่าคนที่จะมอนิเตอร์เรื่องความเย็นเนี่ยเพื่อจะให้อุณหภูมิเลือดไม่เปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้องควบคุมไว้ตลอดนะครับครับ ซึ่งถ้าไม่ได้มีองค์ความรู้เพียงพอเนี่ยก็ก็เก็บไว้อย่างนั้นแหละครับ มีหลายที่นะครับเราเคยไปเจอว่าเอาไปทิ้งแล้วก็เอาผลเนี่ยจากที่อื่นมาใช้ก็มีนะครับครับ อันนี้เป็นตัวอย่างตู้เย็นใช่ไหมครับครับครับ แล้วก็หลอดเลือดตอนนี้เราก็
ยังอายัดอยู่
ครับยังอายัดอยู่นะครับครับ อันนี้อันนี้เป็นผมเข้าใจว่าอันนี้เป็นตัวอย่างของผลที่ผลตรวจของโรงงานต่างๆนะครับมันเดี๋ยวเดี๋ยวทางพนักงานสอบสวนกับทางกรมกับทางอย.จะได้ประสานไปที่โรงงานต่างๆให้ท่านทราบนะครับครับนี่ตัวอย่าง เอ ที เค เนาะนะครับครับไม่ทราบท่านอื่น
อุป อธิบดีครับอุปกรณ์ทั้งหมดที่สถานบริคลินิกตรงเนี้ยเรายึดมาหมดไหมฮะเป็นของกลาง
ครับเราเราเรายึดมาแล้วบางส่วนอายัดไว้อย่างตัวเลือดใช่ครับ
อายัดไปที่ ไอไอตัวที่ยึดมานี่มันเป็นอะไรบ้างฮะเนี่ย
ไอตัวตัว
ตัวนี้อะไรเป็นตัวแยกเลือด
เอ่อไอตัวนี้ตัววิเคราะห์เลือดนะครับเป็นอัตโนวิเคราะห์เลือดอัตโนมัตินะครับเอ่อแล้วก็เอ่อตัวนี้ centrifuge ตัวปั่นเลือดนะครับครับพวกนี้ก็ tube เก็บเลือดต่างๆนะครับ แล้วก็นี่ เอ ที เค นะครับนะครับที่ทางอย.ท่านก็ให้สังเกตนะครับ แล้วก็เอ่อส่วนอย่างอื่นตู้เย็นอะไรต่างๆเลือดเขาก็เก็บไว้อายัดไว้เพราะว่ามันใหญ่แล้วก็มันมีเลือดอยู่นะครับคงไม่เหมาะที่จะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้างนะครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ก็กราบขอบคุณนะครับครับฝากเตือนทุกท่านนะครับครับ